วันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox นะครับ หายกันไม่ได้เลย Roblox แต่ว่าก็ได้มาเล่นแบบ map แบบเต็ม เลยนะ แล้วเราต้องสังเกตว่า เอ้าไอ้ตัวคุณเหรอแล้วทำไม แล้วทำไมตัวคุณเป็นอย่างนี้ คำตอบคือนี่ครับโทรศัพท์ใหม่ผม แล้วผมก็ย้ายช่องนี้ ย้ายช่อง ย้ายช่องเออ ช่องนั้นมาอยู่กับโทรศัพท์เครื่องใหม่ผม มาเล่นเถอะ อันนี้ก็ map ที่ไปเทเล่นนะครับเขาก็เล่นอะไรพวกนี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เขาก็เล่นอะไรต่างๆนานาที่เขาชอบเล่นอะที่สุดคือรถนะผมจะมาเล่นแบบนี้นะ แบบระเบิดไง ฟงระเบิดต่อให้กัน ผมก็เล่นมานานสมควรครับ เราไปก็ถึงโทรศัพท์เครื่องนั้นเหมือนกันนะ จะจะไม่ได้เล่นนานอีกแล้ว แล้วดูแรงผมแพทินัมขึ้นแพทินัมแล้วตอนนั้นอ่ะอืมเสียดายโคตร แต่ยังไง เกม Free Fire อะ แต่ยังไงช่องผมที่ผู้ติดตามเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดอะมันก็สำคัญกว่าเกม Free Fire ที่อยู่ rank แพทินัมเว้ยเอออย่างนี้แหละ คนที่ชนะมา ผมจะเริ่มแล้วได้อีกแปดเจ็ดหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งมาจะเริ่มละ จะมีอะไรให้เติมมั้ง เงินนี้ก็สี่ร้อยเลยเหรอไปเทมันทำอะไรวะเนี่ย ไปให้เงินสี่ร้อยก็ซื้อโลยนะแต่ว่าเป็นพัน เป็นเท่าสองพันเนี่ย ซื้อเงินได้นะ แต่ว่าเป็นพัน อ่ะ เดี๋ยวรอให้มันระเบิด เดี๋ยว ไปไปไปเลย เออเอ้ยรอดอ่ะ ฉลาดนะที่ไม่ให้ผมแหละคนเนี้ย แต่คนที่ให้ผมแหละคนโง่ไอผมได้ผมได้ เอ้ยขอโทษนะเพื่อนไอ้นี่มาโยนทำไม อ่า โอเค คนนี้ได้เอ้ย ส่งไปให้ไอหัวเหลืองนั่น หัวเหลืองนั่นอามินหรือเปล่า ผมก็เพิ่งมาดูผ่านพิภพไททันสองพันยี่สิบสามตอนสองพันยี่สิบสามเอง คือผมเอาจริงนะ ผมดูผ่านพิภพไททันครั้งแรกสองพันยี่สิบสาม ส่วนเดือนก็ส่วนเดือนแล้วก็วันก็จำไม่ได้แล้วนะ จำได้แค่ สองพันยี่สิบสามแหละใช่ เฮ้ยคนที่เปิดโลกวะ ผมไม่เอาอะเสียตังค์เปล่าๆเฮ้ย ไม่เอาแล้วก็ตายเลย มันน่าจะอ่านเกมออกว่าผมกำลังพูดว่าไม่เอาเสียตังค์เปล่าแล้วมันก็ให้ผมปึ้งเลย แม่งไม่น่าเลย มามามาดูกันครับ ถึงเราจะตายก็ดูได้นะครับ ถึงเราจะตายก็ดูได้ ทุกคนก็จะแปลกว่าผมก็พูดเริ่มจะชัดขึ้นนะครับ จากตอนนั้น เอ๊ะไม่รู้เรื่องเลย แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะชัดขึ้น จะมีอะไรที่เปิดซับแล้วก็ไม่รู้เรื่องบ้าง ก็ขออภัยนะครับ ที่เปิดซับก็ไม่รู้เรื่องบ้าง ก็มีอะไรคำพูดที่ไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ไม่ได้เปิดซับแล้วก็ฟังเสียงผมอย่างเดียวแหละชัดเจน ชัดที่สุดกว่าเปิดซับแล้วก็ปิดเสียงไม่ให้ได้ยินเสียงแล้วเปิดชัดอะ เปิดซับไม่ใช่เปิดชัด รู้ไหมทุกคนซีรีส์ เอ็ม เค อี พี สี่สิบห้า ไม่ อี พี สี่เออไม่ไม่ใช่ อี พี สี่สิบสี่อ่ะ ผมทำอะไรรู้ไหม ผมนั่งดูเปิดซับไปเรื่อยๆว่าผม ว่าผมเออทำอะไรพวกนี้ไหม ทำแบบทำอะไรผิดพลาดพูดไม่รู้เรื่องหรือเปล่าเปิดซับไปในทีวีนะ ผมดูในทีวีทีวีผมมันมี YouTube อยู่แต่ก่อนมันมีช่องมันเป็นช่องแปดเก้า แต่ก็ได้พวกนี้มาแล้วก็มี YouTube บ้าง แต่เล่นเกมไม่ได้นะทุกคน เล่นเกมไม่ได้นะทุกคน แต่ก่อนพ่อผมเออซื้ออะไรไม่รู้มาเอามาเชื่อมต่อกับ YouTube ตอนนั้นเป็น YouTube Boomerang อยู่เลย มันก็เล่นเกมได้ใช่ แล้วจากนั้นแม่ผมก็ไม่ให้อีกเลย ขอเสียดายเลย ทรงผมแบบนี้ ไอ้ประเทศมันเลือกเองนะเนี่ยทรงผมมันนะ เพราะว่ามันคือ Roblox เก่าสินะครับมา มาดูกันทุกคนว่าใครจะได้ ระเบิดนะ น้องผมก็มาอยู่ใกล้ๆนะแต่ถ่ายหน้าไม่ได้นะครับอยู่ในเกม Roblox โว้ย อ่ะถ้าจะถ่ายหน้าจริงๆในใน Roblox เลยดิน่ะ ที่จริงผมมันสั้นผมไม่ใช่มันสั้นกว่านี้ ผมผมผมของผมก็เริ่มยาวแล้วหน้าม้าเนี่ยยาวกว่าใครเลย
ทุกคนครับ
เฮ้ย
ผมผมมา infinity แบบว่า ผมเล่นนะครับ
อ่ะเอาเอาเป็นว่าผมผมยาวกว่าเบเทนแล้วกันผมของผมเนี่ยผมยาวยาวกว่าเบเทนนะ เอาจริงครับ ผมผมเนี่ยผมยาวกว่าเบเทน ผมของผมเนี่ยผมยาวกว่าเบเทน หน้าม้าก็ยาวกว่าใครเพื่อนเลย ส่วนเออผมข้างหลังก็จะถึงคอแล้วทุกคน ไม่มันถึงคอแหละ
ผม
แต่เหลือครึ่งหนึ่งไอเทนก็มันจะมาแย่งผมเล่นตลอดเลย
ดู ทุกคน
มันก็ไม่เล่นของตัวเองไป
แตงอ่ะ
ถ้าอยากเล่นก็เข้ามาตามตูดิกดตัวตูรวบเข้ามาเนี่ย คุณได้รับอะไรอ่ะ จากเพื่อนที่ตายไปเหรอ เอาเราเปิดโลดิเออนี่ไง
เฮ้ยนะ
เสียตังค์เปล่าทุกคน น่าจะฟรีนะ
น่ะ
หรือเปล่า
น่ะ
เออผมเปิดโลกผมขี้โกง
เล่น Roblox ของเทน เทนเลย
เออไม่ไม่ไม่เอาน้อง น้องก็เล่นดี กดตัวผมดิ
ให้อยากก็
ผมก็ถ่ายคลิปอยู่น้องก็จะเอาอะไรเหรอ
อยากตัวผอม
ก็
ทำให้
ก็ก็เปลี่ยน skin ดิ ก็ลบลูกบอกแล้วก็มาแล้วก็จะสแกนให้
ลบออกยังไง
ให้ลบออกไหม ลบลูกบอกออกกันนะได้ไหม
แล้วเราบอกออก
เฮ้ยไอ้นี่มันจะเหวี่ยงมาหาผมแน่นอน เป็นกำลังใจให้ผมไม่ได้ไม่โดนเหวี่ยงด้วยเถอะ ไอ้นี่ต้องยินั่นไง ผมชัวร์ตอนนั้นมันไม่ได้มีการเหวี่ยงนะมันค้างแล้วก็พุ่งผมตายไปเลย อะไรอะ ไม่ ไอ้เป็นยังเข้ามายังครับทุกคน
Roblox
What the hell มันลบ Roblox จริงด้วยทุกคนเห็นไหม มันลบ Roblox จริงด้วยแล้วมันก็ แล้วมันก็ โดโหลด Roblox เห็นไหมน้องผมมันตึงแล้วมันลบ Roblox จริงด้วยมันทำอะไรมันจริงจัด แต่มันพูดกับใจไม่รู้เรื่องอย่าไปบอกใครนะบอกแค่ช่องเราคนเดียวมันพูดกับใจไม่รู้เรื่อง แค่นี้แหละ
มือสแกนด้วยนะ
เออ เดี๋ยวสแกนแหละโอ้โหทุกคนมันดาวน์โหลดจริงด้วยผมมันยื่นโทรศัพท์ให้ผมดูเนี่ย มันดาวน์โหลดจริงด้วยมันดาวน์โหลดอยู่
เฮ้
What the hell
What the fuck?
มันลบจริงด้วยหน้าหน้าเกมของมันหายหมดเลย เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวทำนะน้อง เออตอนแค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปสแกนแบบเนี้ยผมจะถ่ายคลิปหน้าแบบผมจะถ่ายคลิปไปสแกนกับน้อง
ผม